สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลาวาชาแนล วันนี้เราตื่นเช้ามาตั้งแต่เช้าเลย เรามาเจอลาวา แล้วก็เลือดกองใหญ่
เราคำนวณก็แทบจะเป๊ะเลยนะ
มีเลือดกองใหญ่อยู่หน้าบ้านนะครับ นี่เลือดของลาวา แล้วเราก็ไปเจอลาวาอยู่ตรงทราย แล้วลาวาก็มีน้องแล้ว แต่ตอนนี้ลาวามีน้องแค่ตัวเดียว เนี่ย
อยู่บ้านมา มาเขาเสียงดัง
มีตัวเดียวเอง แล้วที่สำคัญตอนนี้น้องเกิดมาตัวเดียวแล้ว
ทำไรอะคะ
ลาวาไม่ยอมให้ ยังไม่ยอมให้นมลูก
หมดยังลาวาหมดยัง
ลาวาไป มีลูกตัวเดียวแล้วก็ไม่ยอมให้นมลูกด้วย
อืม
แล้วลาวาก็หนีมาอยู่ตรงนี้ตัวเดียว ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าตอนนี้ลาวาคลอดหมดหรือยัง เนี่ย มีลูกตัวเดียวเองเหรอ พอลูกโดนนมปุ๊บเขาก็เดินหนีมา เราก็เลยยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับว่ายังคลอดไม่หมดหรือว่าอะไร เดี๋ยวเรามา ดูหน้าน้องชัดๆอีกทีหนึ่ง จะยังไม่มีชื่อตัวนี้
แม่ก็ว่าน่าจะมี
เราจะลองอุ้มดูสิ
เพราะว่า
โอ้ย
ท้องเขาอะ
นี่บีเกิลอีกหนึ่งตัว เย้ น้องไปทิ้งไว้ตรงกองทรายนะฮะ แล้วก็ตัวเย็นมากเลย แล้วก็เลยเอามา อบไฟไว้ตรงนี้มีไฟสำหรับอบตัว เนี่ยหน้าเหมือนลาวาเป๊ะเลย
ตายไม่ออกเลยเลยเจอรี่
หน้าเหมือนลาวาเป๊ะเลย คลอดมาหนึ่งตัว จะมีตัวเดียวหรือว่าจะมี อีกหลายๆตัว เดี๋ยวต้องรอลุ้นแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ เพิ่งคลอดออกมา ตอนนี้เราย้ายเข้ามาในบ้านชั่วคราวนะครับ
เหมือนเขาดันผ้าจะหาเต้านมอ่ะพอดีมีขวดนมของแมวเหมียวอยู่แล้วน้องแมวเหมียวไม่กิน เนี่ยดูดิ
กินนมกินนม
เดี๋ยวลองดูซิเขาจะกินไหม
กินไหมกินป่ะ
น่าจะ ไม่คืนดูดิเห็นไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขายังไม่เป็นหรอ ลูกนี่อ่ะ
เราดันหา
เออ
ก็ดันหา
เขาดันหาเต้านมแน่เลยเนี่ย
มันไม่เหมือนธรรมชาติก็ค่อยๆกินยัง
เดี๋ยว
กินก่อนนะ
โอ้เดี๋ยว
มาข้างบน แล้วเขาตัวผู้ไอ้ตัวเมียเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
น่าจะตัวเมียมั้ง กินละกินแน่กินละดูละ
ดูละดูละ
ดูละดูละ
ดูละดูละดูละ
จุบลบเลย ระวังลมเข้าไปเยอะ จับเขานอนหงายได้ไหม
เขาต้องนอนยังไงอะคะ
ไม่รู้ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าต้องให้แบบนี้ไหมอะ
เหมือนให้นมลูกอะ
โอ้
หิวหิว
เนี่ยต้องอย่างนี้หรือเปล่า
นางแม่ไม่ยอมมาให้เลยลาวา กินนมเหนื่อยแล้ว ระวังลมเข้าไป
เนี่ยเต็มจุกเลย
หิว
โอ้ ดูดแรงมากอะ
<laughs> เพิ่งออกมาตัวเดียวเองอีก หรือว่ามีตัวเดียวไม่รู้เนี่ย
แต่ว่าเราว่าเขาก็ขุดดินลงไปเยอะอีกนะแล้วเขาก็ รู้สึกว่าเขาจะขยับสลับเปลี่ยนท่านอนอะ
หมดหรือยัง
ยังไม่หมดเลย โอ้ยสงสัยออกอีกตัวหนึ่งแล้วอะ โอ้ยออกมาอีกตัวหนึ่งแล้ว
นี่ไง ออกยังลูกออกยัง
โอ้ยออกมาอีกตัวหนึ่งแล้วใช่ไหม
โอ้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 นี่ไง โอ้สีเหมือนกันเลยอันนี้สีดำไหม
โอ้ย เหรอ
ออกยังออกยังต้องช่วยหน่อย
ต้องช่วยไหมต้องช่วยไหม ช่วยไหมช่วยไหม
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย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 
โอ้โอ้โอ้เข้าใจแล้วมีที่ดูดไหมมีที่ดูด
ที่ดูอยู่ในนู้น
โอ้ยอย่าทับลูก
โอ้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 ใครลงมาเอ่ย โอ้ยเดี๋ยวมาให้ดูต่อนะเดี๋ยวไปเอาที่ดูดแม่เขาก่อน
อย่าทับลูกทับลูก ทับลูก ไปไปไป คลอดแล้วจ้าตอนนี้มาคลอดในสนามหญ้าเลยตัวที่สอง ตัวที่สองคือตัวที่ อยู่ <laughs> ตอนนี้ พอคลอดออกมาก็กินนมเลย กินนมแม่เลยแล้วก็เลยจับตัวที่หนึ่งมา อยู่ด้วยเขาจะได้กินนมด้วยกันโอ้ยโอ้ยตีลังกาตีลังกา เพราะไม่งั้นลาวาจะเดินหนีลูกตลอด แต่ตอนนี้พอตัวที่สองออกมาเขายอมไม่กินละ เรียบร้อย ตัวที่สองเดี๋ยวดูต่อนะครับว่าจะมีตัวต่อไปออกมาอีกหรือไม่ ตัวที่สองออกมาเรียบร้อยแล้วกินนมกัน ปลอดภัยแข็งแรง ลายสวยด้วยตัวนี้ ตรงแผงคอสวยเชียวเห็นไหมสีขาว แข็งแรงน่าดู มาถึงก็ขาวนอนหงายกินนมน่าจะเป็นตัวผู้เหมือนกันสองตัว ตัวผู้และสองตัว แม่มือใหม่ อุ้ม ไม่ได้อุ้มสิ คุณแม่มือใหม่ก็เลียลูกทำความสะอาดตอนคลอดออกมาตอนนี้รอดูตัวที่สองรอดูตัวที่สามว่าจะคลอดอีกทีเมื่อไหร่ ลาวา มีลูกแล้ว โอ้ยดีใจไหม ตอนคลอดมาเราก็ ช่วยดูดน้ำคร่ำนะครับ ใช้ตัวที่ดูดเนี่ย ดูดน้ำคร่ำออกจากรูจมูกเขา ให้เขาหายใจได้เร็วขึ้น แม่เขาก็คอยเลียอยู่ตลอด เลียลูก ทำความสะอาด โอเค เดี๋ยวมารอดูต่อไปว่าตัวต่อไปจะออกมาเมื่อไหร่นะครับ
ดูก่อน ของเด็กหรือของแม่
มีมาดูกันใหญ่เลย ลาวาไม่ยอมเลี้ยงลูก
อืม
ก็เลย ต้อง มาป้อนนมกันเอง3ตัว
หนาวไหมเนี่ย
บีเกิลนะฮะ
พรุ่งนี้ต้องซื้อนี่อีกอันหนึ่งนะเชอรี่
ที่ป้อนใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนี้ก็ มีพี่ๆมานั่งดูกันเต็มเลย
งงนึกว่ามันจะเข้ามาหาเขา
ใครร้อง ใครร้องเนาะ นอกจากแม่เขาขู่
ป้าหมาย แป๊บนึงนะ
แม่เขาขู่ลูกก็เลยต้องเอามาเลี้ยง ในบ้านเอง
อืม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 
ยังไม่ลืมตาเพิ่งเกิดวันนี้ สรุปแล้วคือคลอดมาทั้งหมด3ตัวนะครับตัวนี้ ลูกหมาบีเกิลของเรา
งงมาดูกันหมดเลย
ตัวเลยร้องตัวเลยร้อง
มาดูกันได้ระวังข้างหลังนะคะแต่พอป้อนแล้วไม่ยอมกินเลยอ่ะ
เขาหิวเขาหิว
สมอยก็มาดู
ต้องค่อยๆประคองดี
โอ้ตายตายขาดใจตายแน่เลย
โอ้ร้องใหญ่ แม่ไม่รักไม่ต้องร้อง
ร้องเหมือนเสียงลาวาร้องเลยอะ ตอนลาวางิ้งงิ้งอ่ะ
เชอรี่
เหนื่อยแล้ว ไม่น่าชมเลย คนนี้ยังมีทรายติดอยู่ที่ลูกตาอยู่เลย
ถอยไปเลย ไปเลย
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่องลาวาชาแนลที่ไม่ยอมเลี้ยงลูกตัวเองด้วยนะครับ สงสารลูกหมาตัวน้อยๆกด
ดูดูดู
Subscribe กันเยอะๆกดติดตามกันเยอะๆเรามาดูลูกหมา
ดูไม่ยอมบีบให้นมเขาออกมาก่อน พอเขารู้ว่าเนี่ยเฮ้ยนมออกมาละเนี่ยเขาก็จะเริ่มนี่เห็นไหม
ก็เมื่อกี้เขาไม่ยอมกิน